สวัสดีตอนเช้าที่บ้านพักนะคะ พี่น้องเห็นอิหยังบ่ นี่ นี่ ประชุมเพลิงแต่เช้าเลย โกรธนะคะ ไปบ่ตื่นก็ต้องตื่นแล้วนะคะตอนนี้ อากาศตอนนี้คือเริ่มหนาว ตอนนี้คือหนาว เป็นเย็น
ฮะ มึงคือแบ่ง
ไปส่งพี่โอ ประชุมเพลิงแต่เช้าแท้
มันสวยมากมันล่มแล้ว บ่แล้วหรอกเพราะท่านได้อันหอบกองไว้ก็มีมันคำ
ไปนำบ่
ไปสิ เขาเมียบ้านไปอัน หูว่าท่านใส่อยู่
อ๋อ
มันคำก้อนมันก็ได้หอบ
ไปไสค่ะ
ยืนเอาอากาศซื่อ
เอาเอาอากาศควันบ่ค่ะ
เอาอากาศเพื่อนยายสวยประชุมเพลิงตะเดึกเลย
<laughs>
ตีห้าครึ่ง
เปิดประตูเรือนว่าหือ ซั้นดอก
อันขอนนั่นเลยสิบ่มีผู้เอาไปเผาดิบัดนี้มีไงเผามื้อนั้นมื้อนี้เลยสิสุด เพิ่นแม่ไปตั้ง
<chuckles>